รู้ซื่อต้องเลี้ยงต้องปฏิบัติด้วยนะคะ ไก่กี่ตัวพี่อ้อ ไก่100ตัว 20 คนเมื่อกี้เพิ่นได้ยินเพิ่นเว้าอยู่คนละ5 โตจังซี่คือเฉลี่ยดูแลนะคะแต่ว่าการบริหารจัดการนี่ก็แล้วแต่ทางชมรมคุยกันนะคะ ว่าจะดูแลยังไงไข่ออกมาแล้วทำยังไง เอาไปซิมเบิงไปกินเป็นอาหารนะคะอันนี้เป็นไก่ เพิ่นจัดหาไก่ที่พร้อม ออกไข่เลยค่ะบ่ต้องมาเลี้ยงต้องบ่ต้องมาหยอดวัคซีนตั้งแต่น้อยวัคซีนนั่นวัคซีนนี่เนาะ
ที่วัด
บ้านไหนลูก
บ้าน ด
ดอน
อนเมยครับ
อ๋อ เก่งจังเลยเก่งจังเลย ได้มาละกี่บาท ได้เงินเดือนใช่ไหมนี่
ลืมให้เอาสมุดบัญชีมาโชว์
เหรอ อ๋อ
เพราะว่าเงินเดือนมันเข้าบัญชีของน้องเลย
โอนเข้าบัญชีแล้วไม่ได้ใช้เลยโอ้โห
แต่แม่เก็บ
ก็มียังค่ะเก็บไม่ได้ใส่เนาะเก่งมากเลยเก่งมากเลยขยันขยันนะเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว กล่องยังไม่พร้อม หนึ่งสองสาม
เยี่ยมเยี่ยม
เอาอีกภาพครับหนึ่งสอง สาม เย่น้ำเนี่ย
mini heart
เย่ว่าเนอะ
mini heart mini heart
ผมอัดวิดีโอนะครับหนึ่งสองสาม
เสียงใครเนี่ย
หนึ่งสองสามละเย่ฮะหนึ่งสองสามเย่ครับโอเคครับขอบคุณครับ
สิ่งดีๆที่เฮาร่วมก่อ ใจเย็นไว้
ใจไว้กัน
ยังออกมา
มา โก บนอง
เรื่องมื้อนี้อ้ายสิบอกคือ
แต่ที่โต
แค่อยากขอให้เห็นคำสั้นๆที่ความหมายมัน
เอละก็ ทำ สั้น ไป ไอ้วัน
แรงเกินไป
แรงเกินไป
มันสะเทือนฮอดหัวใจอ้าย
มันหอหัวใจอาย จะได้เศร้าเอาเด้อ
ขึ้นอีกนับนะฮะหนึ่งสองสาม เอายก
เย้
โอเค
เอาละเนาะ
ครับตาม
ให้น้ำไก่ให้อาหารไก่ประจำ
ให้ติดต่อกัน
ต้องให้ทุกมื้อบ่
ให้ทุกวันครับ ให้ทุกวัน
ช่วงนี้ให้ทุกวันเนาะ
ใช่ครับ ให้ทุกวันช่วงนี้เพราะว่ามันลดความเครียดนะครับ ความเครียดเกิดจากหนึ่งการเดินทางนะครับ การขนย้ายสองก็คือ สภาพอากาศเปลี่ยนนะครับเป็นให้ไก่บ่เครียดถ้าบ่เครียดหนึ่งก็บ่เกิดโรคบ่เกิดโรค เขาก็จะให้ผลผลิตดีให้ไข่ดีนะครับ โอเค
ถามแม่บัดนี้
แล้วก็ตัวนี้ถังอาหารเนาะการประกอบนะครับ ถังอาหารครับถังอาหารนี่ก็ หมุนล็อกเป็นตัวล็อกคือกันนะครับ เป็นตัวล็อกเหมือนกัน
ก็ไม่มีกระสุน
เป็นอื่น
นี่ครับหมุนล็อกนะครับหมุนล็อก
ประมาณกับหน่อย
ครับหมุนล็อก
มันมาที่
หมุนล็อกที่เกาะอยู่ มีตัวแขวนด้วยกันนะครับแขวนแล้วก็เทอาหารใส่ นะครับแขวนในจึงกิน ครับ เราจะ ตัวนี้จะเป็นร่างไก่นะครับ ตะกร้านี่บ่เป็นตะกร้าผ่านะ เป็นตะกร้าร่างไก่นะครับ ร่างไก่เขาก็จะ
สองบัดอย่างยืนมีแต่หัวอาหารสี
ที่ว่าไอ้ไก่เคยไข่หม่องไหนเนาะเขาสังเกตพฤติกรรมไก่นะครับ ถ้าไก่เคยไข่หม่องไหนเขาก็เอาไปวางไว้หม่องหันนะครับแต่ว่าอาจจะแขวนสูงเหนือพื้นเฉียงจากประมาณ45องศาก็ได้แต่ว่าให้มีแนวข้อห้างนะครับ อาจจะเป็นฟางก็ได้แต่ว่าฟางเนี่ยผมบ่แนะนำเพราะว่ามัน อาจจะเกิดให้นะครับ แล้วก็เอาไปมีใบตะไคร้จังซี่ก็ได้ตะไคร้แกงเฮาเพิ่นตะไคร้แกงตะไคร้บ้านหรือว่าตะไคร้หอมแห่งดี หรือบ่ซั่นก็พวกเป็นใบยูคาใบหยังก็ได้นะครับเป็นพวกสารไล่แมลง ครับ
เป็นผ้า
เอาลง
ได้บ่ค่ะ
ผ้าเศษก็ได้ครับผ้าเศษก็ได้อยู่แต่ว่าก็ต้องเบิ่ง เช้าเบิ่งแลงว่าเวลาไก่มาไข่นี่มันบ่ได้ไข่อย่างเดียวนะครับอาจจะมีขี้มีหยังปนมานำเพราะอาจจะได้เปลี่ยน นะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นมันมันสิแห้ง
เพราะครับเพราะว่า เฮาสิได้เปลี่ยนแน่นอนล่ะนะครับบางครั้ง บางตัวมาไข่บางตัวตัวอื่นเข้ามาจะไข่บางตัวทายใส่ อาจจะมีมูลไก่มีขี้ไก่เปื้อนขี้นะครับ บาดนี้ถ้าขี้ไก่เปื้อนขี้ เปื้อนไข่แล้วพ่อแม่พี่น้องเขาเฮ็ดแนวใดบัดผมถามเนี่ย
ล่างกันแล้ว
ล่าง
ผิดครับต้องเช็ดเอานะครับเอาผ้าชุบน้ำมันหมาดเช็ดเฉพาะห้อยที่ เปื้อนๆนะครับอย่าไปล้างไข่เพราะว่าถ้าเขาไปล้างไข่ปุ๊บนี่ไข่มันจะมีหัวอากาศ บาดนี้ถ้าอากาศเข้าในไข่เนี่ยอายุการเก็บรักษาเขามันสิได้หน่อยไข่มันสิบ่สด นะครับเขาเอาผ้าชุบน้ำมันมาเช็ดเฉพาะขี้ นะครับขี้ที่เปื้อน
มันสิมักเน่านะบ่
แม่นครับอายุการเก็บรักษามันน้อยนะครับ คือเวลาไก่เพิ่นไข่ออกมาปุ๊บเพิ่นจะมีสารเคลือบไข่คือเคลือบหุ้มอากาศเพิ่นไว้ ก็สามารถเก็บไว้ได้โดนนะครับถ้าเขาไปล้างน้ำเลยนี่ ว่าสารเคลือบมันจะออกแล้วก็จะมีหัวอากาศอากาศจะเข้าจะเฮ็ดให้ไข่มันเก็บอายุการเก็บได้น้อยลงแล้วก็เสียไว นะครับไข่สิบ่สด
แล้วว่าแผงหนึ่งที่สอง
ครับผม
เดี๋ยวว่า